คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำคัญเลยคือดราม่าที่เกิดขึ้นใน Luna Classic นะครับ ตอนนี้เราสูญเสียนักพัฒนาไป 2 ท่านนะ ซึ่งหลังจากที่โดนโจมตีเกี่ยวกับการโดนเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวทางโลกโซเชียลนะหลายๆอย่างนะครับ ทางนักพัฒนาหรือว่าทีมใหญ่ๆของทีม L1 เรานะครับ ก็มีความกังวลเป็นอย่างมากก็เลยเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายก็เลยขอถอนตัวนักพัฒนาไป 2 ท่านนะ ก็มีคุณลูน่าเบิร์นอาร์มี่แล้วก็คุณแฟลฟนะครับ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ โอเคครับ เรามา Update ข่าวสารสำคัญกันก่อนที่จะไปคุยดราม่ากันนะครับ เรามาดู Crypto Bubble กันก่อนนะครับ ตอนนี้เหรียญเขียวๆฟินๆ ก็มีอยู่ประปรายนะครับ ก็เยอะแหละครับเหรียญแดงๆก็มีอยู่น้อยหนึ่งเนาะ ส่วน Luna Classic ของเราก็บวกไปถึง 2.4% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนาะ หรือว่าใน 1 วันนี้นะครับ เมื่อเวลา 1 ทุ่มครึ่งเนาะ 1 ทุ่ม 20 นาทีนะครับของเมื่อวานนะครับ Luna Classic อยู่จุดต่ำสุดร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะสำหรับเมื่อวานนะครับ อยู่ที่ราคา 0.04 ตัว 862 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 LUNC นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเมื่อเวลาเที่ยงวันเที่ยง 20 นะครับ จุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 0.04 ตัว 904 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็มีการดิดขึ้นดิดลงเนาะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนราคาปัจจุบันนะครับ ณ เวลานี้คือ 1 ทุ่มนะ 16:53 ก็ตีว่า 1 ทุ่มแล้วกันนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 0.04 ตัว 889 นั่นเองนะครับ ส่วนอันดับของ Luna Classic ใน Crypto Bubble นะครับ อยู่ที่อันดับที่ 83 ก็ขยับขึ้นมาอีก 2 อันดับนั่นเองนะครับ ก็ยังคงสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ใน range นี้เนาะสำหรับ Luna Classic นะครับ ก็หวังว่าจะ To the Moon เร็วๆนี้นะครับ โอเคเรามาดู Bitcoin Halving กันบ้างนะครับ Bitcoin Halving Countdown นะครับ เหลือเวลาอีก 263 วันกับอีก 4622 บล็อกนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 31,000 ดอลลาร์ <laughs> เมื่อกี้เลยขยับเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้ร่วงมา 29,000 แล้ว โอ้ใจเย็นๆนะลูก อย่าเพิ่งพาลูน่าร่วงนะครับ ก็หวังว่า Bitcoin จะพุ่ง to the moon ในเร็วๆนี้เนาะก็สังเกตดูราคา Bitcoin นะสวิงขึ้นสวิงลงนะเสียวๆเหมือนกันกลัวจะหลุด 30,000 ไปนานนะครับกลัวร่วงไปถึง 29,000 28,000นะก็หวังว่า Bitcoin จะกลับตัวมาเร็วๆนี้นะครับให้ทะลุไป 30,000 เร็วๆนะครับเพื่อจะได้ผลักดันให้เหรียญเอาคอยต่างๆนั้นพุ่งตามไปด้วยนะครับต่อมาเรามาดูข่าวสำคัญเกี่ยวกับคริปโตกันบ้างนะครับหลานอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโรเบิร์ตเคนเนดีนะครับได้เสนอบิตคอยน์ให้เป็นสินทรัพย์สำรองของสหรัฐหากได้รับเป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะครับซึ่งคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีนะครับผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตนะครับได้ออกมาเสนอนโยบายนะที่มุ่งเน้นถึงบิตคอยน์แบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยบิตคอยน์นั่นเองหรือว่าเอาบิตคอยน์ไป back ให้กับเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็ยกเว้นภาษีจากกำไรที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายของบิตคอยน์นั่นเองก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีพอสมควรนะเพื่อผลักดันเขาเรียกว่าอะไรการซื้อขายคริปโตในประเทศนั่นเองนะครับแผนของผมจะเริ่มต้นจากน้อยไปมากนะครับเริ่มต้นจากการแบ่ง 1% จาก T-bill ในที่นี้ก็คือธนบัตรนะครับที่ออกแบบโดยรัฐบาลนั่นเองนะครับไป back กับทองคำเงินแพลตินัมหรือบิตคอยน์นั่นเองนะมีบิตคอยน์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับและยังไม่พอนะครับเขายังได้กล่าวว่านโยบายนี้จะทำให้สถานะทางการเงินของสหรัฐนั่นเองนะครับแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกบิตคอยน์นะอันนี้พูดถึงบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์ถือว่าเป็นสกุลเงินสำรองของโลกเลยทีเดียวส่วนนโยบายหลักๆของแกนะครับก็คือไม่มีภาษีกำไรจากการลงทุนในบิตคอยน์นะครับรัฐบาลของเขาจะยกเว้นภาษีกำไรจากการขายสินทรัพย์ดิจิตอลทั้งหมดนะครับโดยกฎหมายนี้จะมีประโยชน์อย่างมากต่อนวัตกรรมหรือว่าอุตสาหกรรมทางด้านคริปโตนั่นเองก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับถ้าได้เป็นจริงก็บิตคอยน์น่าจะพุ่ง to the moon แน่นอนครับไม่ต้องห่วงแล้วไม่พอนะครับพี่แกก็บอกว่านโยบายดังกล่าวนี้จะจูงใจให้นักธุรกิจในประเทศเติบโตขึ้นแทนที่จะโยกย้ายไปประเทศอื่นอย่างเช่นสิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันโปรตุเกสนะก็เหมือนดึงนักลงทุนหรือว่าดึงนักธุรกิจให้เข้าสู่ประเทศนั่นเองเพื่อให้ประเทศนั้นมีการเติบโตมากขึ้นนะครับโดยตอนนี้นะครับเขาจะหนีไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วนะครับ Exchange ต่างๆนะถ้าสหรัฐยังไม่แก้ณจุดนี้นะครับก็น่าจะหนีไปประเทศอื่นกันหมดแน่นอนนะครับกระดานเทรดต่างๆนะส่วน Bitcoin นะครับเขายังพูดตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ Bitcoin ไม่ใช่หลักทรัพย์นะและไม่ควรถูกควบคุมใดๆนะครับโดยที่เขาล้อเลียนเงิน fiat หรือว่าเงินเป็นแบงค์นะครับว่าสกุลเงิน fiat นะมันถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเป็นทุนในการทำสงครามซึ่งเขาไม่สนับสนุนนั่นเองนะครับโดยเขาวิพากษ์วิจารณ์แบบสุดฤทธิ์สุดเดชนั่นเองนะครับและเขาก็ได้สนับสนุนคริปโตเคอเรนซีอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อต่อต้านการใช้สกุลเงินเป็นอาวุธนะครับและประณามสกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลางอย่างเช่น CBDC นั่นเองคุณเคนเนดีนะครับเขาไม่ happy กับ CBDC เท่าไหร่นะครับ แต่เขากลับ happy กับ Bitcoin มากกว่านะ นี่ก็เป็นแนวโน้มของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับ คุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีนะ มองคริปโตในมุมมองนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวเหรียญต่างๆ ไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็เลยยกประเด็น Luna Classic มาเป็นหลักเนาะโอเคครับ เรามาดูstatus ของ Luna Classic กันบ้างนะครับ ยอด Staking วันนี้อยู่ที่1 trillion กับอีก 28,140 ล้าน LUNC นะครับ วันนี้ยอด Staking ก็หายไป 10 ล้าน ถือว่าจิบจิบนิดน้อย เล็กน้อยนะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ส่วนยอด transaction นะครับ ก็อยู่ที่ 356,000 transaction นั่นเอง ส่วนการ burn วันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่สมควรนะครับ ที่โชว์นะตอนนี้คือ 59.88 ล้าน LUNC นั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาดู total supply ดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนเนาะ เมื่อวานนะครับ มีการ burn Luna Classic ไปมากถึง 83 ล้าน LUNC นะครับ และตอนนี้ก็มีการ burn Luna Classic ไปมากถึง 23 ล้าน LUNC นั่นเองนะครับ ส่วน USDC นะครับก็ burn ไปมากถึง 67,000 USDC กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีการ burn ไปมากถึง 14,777 USDC แล้วนะครับ เรามาดู ratio กันบ้าง ratio ตอนนี้อยู่ที่ 13.03 นั่นเองนะครับ ก็มีการย่อลงมานิดหน่อยเนาะจากเมื่อวานนะก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนแนวกราฟของการ staking และ ratio นะครับ ก็พุ่งตีคู่กันขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ Luna Classic ตอนนี้ก็หวังว่าให้ยอด staking นั้นทะลุ 2 trillion เร็วๆวันนะครับ โอเคครับ เรามาดูแนวโน้มนักลงทุนทางด้านสาย short สาย long กันบ้างนะครับ เมื่อช่วงระยะเวลา 1 ทุ่มเนาะหรือว่า 7 นาฬิกาของโซนบ้านเขานะครับ หรือว่าโซนอเมริกานะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่า Luna Classic จะร่วงนะ เยอะมากๆนะครับ ถึง 27,000 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ คาดการณ์ไว้ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้กราฟมีแนวย่อลงมาอย่างเยอะนะครับ พอพุ่งขึ้นก็มีการคาดการณ์ว่ามันจะลงนั่นเอง มันถึงกรอบอะครับปกติตอนนี้คือที่เห็นคือเขาไปแตะ 900 900 นิดๆ แล้วเขาก็ย่อลงมาถึง 800 พอถึง 800 เขาก็คิดว่ามันจะดีดกลับไปถึง 900 มันจะสวิงอยู่เนี่ยครับ คิดว่าเป็นการ sideway ออกข้างนั่นเอง ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะพุ่ง to the moon ถึงแม้กราฟ 4 ชั่วโมง มีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นก็ตามนะครับ ก็ทางสาย short สาย long เขาก็คาดการณ์ไว้ประมาณนี้เนาะ โดยกราฟตรงนี้นะครับ ผมลืมบอกนะเขาเอามาจาก Binance นะ แล้วก็ Bybit นะครับ2เจ้านะ ที่เขาเอามาคาดการณ์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดวิเคราะห์กันดูเนาะผมเอามาให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่า ตอนนี้แนวโน้มของนักลงทุนสาย short สาย long นั้นเขามองกันยังไงนะครับว่า Luna Classic จะพุ่งหรือว่า Luna Classic จะร่วงนั่นเองนะครับ ก็ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อกราฟอย่าเพิ่งเชื่อแท่งนะครับเชื่อข้อมูลส่วนตัวที่เราศึกษามานั่นเองนะครับโอเคครับเรามาดูดราม่ากันดีกว่านะครับดราม่าที่เกิดขึ้นคือมีลูน่าเบอร์นามี่เนาะคุณลูน่าเบอร์นามี่และก็คุณแฟร็กดุกได้ประกาศถอนตัวออกจากทีม L1 Task Force นั่นเองนะครับ โดยล่าสุดแกได้โพสต์ว่าค้นหาการอัปเดตทรัพยากรสำหรับ L1 Task Force นะครับในณตอนนี้นะเขาเหมือนเขาจะอัปเดตทุกอย่างว่าเขากำลังทำอะไรและคืนเงินให้แล้วนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาได้ระดมทุนให้กับทีม L1 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการคืนเงินของ Q2 ให้กับ Community Pool เรียบร้อยเหมือนแจกแจงว่าตอนนี้เขาได้เคลียร์ให้หมดแล้วนะครับและเหมือนไม่มีอะไรติดค้างแล้วเนาะก็เสียดายนะครับ คนมีความสามารถได้หลุดออกไปจากทีมงาน L1 ที่เราชื่นชอบนั่นเอง เนื่องจากเหตุการณ์ล่าสุดนะครับมีผลทันทีนะ ฉันได้ลาออกจากตำแหน่งใน L1 Task Force แล้วนะครับ แล้วก็คุณแฟบด้วยนะครับแฟกดุกนะครับได้ลาออกจากตำแหน่งด้วยเช่นกัน แล้วก็มีผลทันทีนะต่อมาเขาได้พูดต่อนะครับว่าฉันขอขอบคุณ community นะครับ Luna Classic ทุกท่านและชุมชนผู้ตรวจสอบนะรวมถึง Validator ทั้งหมดนะครับที่ทำให้ 2 ไตรมาสที่ผ่านมามีผลประสบความสำเร็จนะที่จริงไม่ได้ชุมชนอย่างเดียวนะพี่ท่านทั้งสองท่านนะทั้งคุณลูน่าเบอร์นามี่แล้วก็คุณแฟกดุกนะครับก็เป็นผลงานหลักๆของพี่แกเนาะที่ทำให้โปรเจกต์นั้นก้าวมาถึงตรงนี้ได้นะครับก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับรอคอยความสำเร็จจากโครงการนี้ในอนาคตนั่นเองนะเขาก็เหมือนอำลาอะไรอยู่นะว่าไม่อยากไปเลยอย่างเงี้ยอยากอยู่ช่วยทีม L1 อยู่นะครับแต่ก็อย่างว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับโดยคุณเฟปเปอร์นะครับก็ได้ออกมาทวีตนะสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับการคุกคามผู้คนโดยการบังคับ doxing นะวันนี้ไม่รู้ว่าแปลอะไรนะและก็การรั่วไหลข้อมูลส่วนตัวทางออนไลน์นั้นน่ากลัวมากๆนะครับก็อย่างเช่นว่าถ้าเราไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคนอื่นที่ไม่ประสงค์ดีอาจจะมาคุกคามคนในครอบครัวเราได้นะครับก็อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสื่อออนไลน์นะเพื่อนๆทุกคนนะก็ save ตัวเองด้วยนะครับทั้งรูปส่วนตัวบ้างที่อยู่เบอร์โทรนะก็ไม่ควรโพสต์เลยเปื่อยนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเรากลายเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมา หรือว่าบุคคลชื่อดังขึ้นมานะครับก็ save กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะถ้าถือลูน่ากันหลักร้อยล้านพันล้านแล้วลูน่าดีดขึ้นมา1ดอลลาร์นะมหาเศรษฐีเลยนะเขาจะมาตามเที่ยวขอเงินบ้างขอเงินบ้างเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่งการกระทำของผู้คุกคามนะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่โอเคมากๆเลยนะซึ่งตอนนี้ปฏิกิริยานั้นชัดเจนครับคุณลูน่าเบอร์นามี่แล้วก็คุณแฟกดุกในตอนนี้ได้ลาออกไปแล้วนะก็ขอขอบคุณทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อ Luna Classic ทุกคนนะครับก็คุณเฟปเปอร์ก็ได้ออกมาทวิตชื่นชมและอะไรเนาะเหมือนแกไปไหนสักที่นะครับต่อมานะครับคุณเหวียนนะครับนักพัฒนาท่านหนึ่งของ Luna Classic นะครับก็ ได้ออกมาทวิตนะวันนี้ใจของฉันหนักอึ้งมากเมื่อเห็นการลาออกของเพื่อนร่วมงานที่เรานับถือนะคุณลูน่าเบิร์นอาร์มี่แล้วก็คุณแฟกดุกนะครับฉันต้องการแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้งฉันขอแสดงความเห็นอกเห็นใจไม่ได้ต้องการฉันขอแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้งนะซึ่งในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้สวัสดิภาพและความปลอดภัยของครอบครัวของพวกเขาต้องมาก่อนนะคือการงานเอาไว้ทีหลังก็เอาความปลอดภัยของครอบครัวไว้ก่อนนะก็น่าจะมีอะไรอันตรายพอสมควรนะครับเขาก็ได้พูดหลายๆอย่างและประณามผู้ที่มาโจมตีและเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของนักพัฒนาทั้งสองท่านอย่างยิ่งนะครับถือว่าตอนนี้โปรเจกต์กำลังไปได้ดีเนาะก็มีคนออกไปนั่นเองนะครับต่อมาทวิตของคุณเฮกซากอนนะก็ได้บอกว่าตอนวันนี้เป็นวันที่มืดมนนะเราเสียทีมงานในวันที่มีความสามารถมากๆนะครับแล้วก็เราสนุกสนานมากกับการทำงานกับเฟซบุ๊กนะและรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องเห็นเขาจากไปนะเองครับแต่ครอบครัวและความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอเราจะทำงานร่วมกับสมาชิกทีม L1 ที่เหลือต่อไปโดยให้การสนับสนุนทีม L2 นะทาง Hexagon ก็บอกว่าจะลุยเต็มที่นะครับเชื่อมือฉันเถอะ <laughs> ประมาณนี้นะก็ดราม่านี้ก็หนักหน่วงพอสมควรนะครับคุณเครซี่นะครับหนึ่งใน Validator นะครับก็ออกมาทวีตเหมือนกันเนาะขอให้ชุมชนช่วยกันปกป้องนะแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับปกป้องความบริสุทธิ์ปกป้องนักพัฒนาของเราด้วยที่กำลังทำงานเพื่อพวกเรานะก็เขาออกมาเตือนเนาะการกระทำนี้ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยครับอีกทวิตหนึ่งนะครับของคุณเคซี่นะเขาบอกว่าวันนี้เราได้เผา Luna Classic ไปมากถึง 3.2 ล้าน LUNC กันเลยทีเดียวนะครับก็เผาจากค่าตอบแทนเนาะหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้จากชุมชนนะเอามาเผาให้ทั้งหมดนะครับก็เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นมากกว่าค่าคอมมิชชั่นที่ได้จากการเปิด node นะครับเปิด Validator ขึ้นมานะครับก็ได้เอามาเผาทั้งหมดนะครับโดยเขาได้โชว์ใบเสร็จไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เขาเผาจริงๆนะโอนไปยังกระเป๋าที่ตายแล้วนะครับถึง 3.2 ล้าน LUNC นั่นเองและเขาคาดการณ์ว่าวันที่ 1 สิงหาคมนี้เราจะเผามากถึง 10 ล้าน LUNC นะครับถึงแม้เป็นจำนวนที่เล็กน้อยแต่ก็ช่วยเหลือชุมชนนั่นเองนะครับจนถึงสิ้นปีนะก็คิดง่ายๆครึ่งปีนี้เขาจะเผาแล้วก็เงินส่วนก่อนหน้านี้เขาจะเอามา support เรื่องการเปิด node เปิด Validator นั่นเองนะครับก็นี่เป็นข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับ Luna Classic นะครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็ <laughs> ดราม่ากันอย่างเต็มๆนะครับแต่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเชื่อมั่นในทีม L1 และก็นักพัฒนาทุกท่านนะตอนนี้ทางทีม USDC Repeg นะหรือว่าทีมควอนนะครับก็ลุยอย่างเต็มที่เกี่ยวกับการที่จะ Repeg USDC ให้กลับไปสู่1ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็ทีม L2 ที่กำลังพัฒนาเจ้าตัว LUNC ให้กลับมาสู่ราคาณปัจจุบันที่ควรจะเป็นนะครับก็ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ โปรเจกต์ต่างๆ เริ่มออกมาแล้วนะครับว่าทั้ง USTC ทั้ง LUNC นั้นกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งนับย้อนไปเมื่อ 1 ปีที่แล้วทุกคนอยู่ในจุดที่สิ้นหวังตอนนี้ทุกคนกำลังมีหวังกันอยู่นะครับว่าเรากำลังจะเติบโตไปพร้อมกันและประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Luna Classic กำลังจะเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ตามครับผมได้ดูจากคลิป YouTube หลาย ๆ ท่านเนาะที่พูดคุยเกี่ยวกับ LUNC นะครับเขาเชื่อมั่นว่า Luna Classic นั้นจะไม่มีวันล่มสลายหลังจากนี้นะครับ เพราะยิ่งมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นกับทีมนักพัฒนาหรือว่ามีคนโจมตีมากขึ้น ผู้คนก็ให้ความสนใจครับ และก็คอยเชียร์คอยสนับสนุนทีมนักพัฒนาทั้ง 2 ทีมนะ ทั้ง L1 L2 เพื่อเป็นกำลังใจให้โปรเจกต์ต่างๆ นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ก่อนที่ LUNC จะพุ่งนะ อันดับแรก USTC จะพุ่งไปสู่ 1 ดอลลาร์ก่อน ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีข่าวสารประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ